สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของมังกรหยกทั้ง 3 ภาค จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยครับ มังกรหยกเป็นนิยายกำลังภายในขนาดยาว มีทั้งหมด 3 ภาคด้วยกัน แต่ละภาคจบในตัวเอง ขณะเดียวกันก็มีเค้าโครงเรื่องย่อยผูกร้อยเชื่อมต่อกัน ระหว่างภาคเข้าด้วยกัน กระทั่งไปจบบริบูรณ์ที่ภาค 3 จึงถือเป็นนิยายกำลังภายใน 3 ภาคชุดตามลำดับดังนี้ มังกรหยกภาค 1 หรือประวัติจอมยุทธยิงอินทรีว่าด้วยพฤติการสถานบูลิมของก๊วยเจ๋งและอึ้งย้ง มังกรหยกภาค 2 หรือจอมยุทธคู่อินทรีเทพพยดา ว่าด้วยพฤติการหาญกล้าโศกซึ้งตึงตราของเอี้ยก้วยและเซียวเหลียงนึ่ง ดาบมังกรหยกหรือบันทึกเรื่องกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกร ว่าด้วยพฤติการกอบกู้คุณธรรม กอบกู้บ้านเมืองของเตียบอกกี้ แห่งขบวนการลัทธิเมงกาหรือพรรคจลัดนั่นเอง แต่สำหรับ 8 เทพอสูรมังกรฟ้าหรือมังกรหยกภาคสมบูรณ์นั้น เนื่องจากเนื้อเรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันกับมังกรหยกทั้ง 3 ภาค จึงจัดเป็นนวนิยายที่เป็นแบบเอกเทศชุดหนึ่งต่างหาก ไม่นับรวมเป็นชุดมังกรหยก สรุปก็คือมังกรหยกจะมีทั้ง 3 ภาคครับ ส่วน 8 เทพอสูรมังกรฟ้านั้นเป็นแบบภาคแยก แต่ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานต่างๆ ซึ่งต่อมาก็ได้ตกทอดมายังยุคของมังกรหยก อาทิเช่น วิชาวรยุทธ์แขนงต่างๆ และสำนักยุทธเป็นต้น ความโดดเด่นอีกประการหนึ่งของมังกรหยกทั้ง 3 ภาคก็คือ การวางโครงเรื่องใหญ่ โครงเรื่องย่อย และแก่นเรื่องหลัก แก่นเรื่องรอง ซึ่งแต่ละภาคมีโครงเรื่องย่อย ผูกร้อยเชื่อมต่อกันได้ กระทั่งเป็นนวนิยาย 3 ภาคชุดที่สมบูรณ์ที่สุด ดังจะกล่าวต่อไปนี้ มังกรหยกภาค 1 เสนอความขัดแย้งระหว่างชาติเผ่าพันธุ์ หรือจีนกับพวกมองโก เป็นแก่นเรื่องหลัก ส่วนแก่นเรื่องรองคือความรักชาติ การแก้แค้นของก๊วยเจ๋ง ตัวละครทุกตัวค่อนข้างเป็นแบบฉบับในแนวจิตตนิยม ไม่สู้เหมือนคนจริงๆนัก แต่แฝงด้วยความสนุกสนานของเหล่าจอมยุทธ เจ้าของฉายาต่างๆ เช่น ภูตบุรพาอึ้งไอซือ พิษประจิมอาเวงฮง ยาจกอุดรอั้งชิกง ราชันทักษิณต้วนตี่เฮง และเท่าทารกจิวแปะทง เป็นต้น ในด้านการวางโครงเรื่องแล้ว เหงยคังนักวิจารณ์ชาวฮ่องกง ยกย่องมังกรหยกภาคหนึ่งว่า ประณีตแนบเนียนดั่งเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บ คือเรื่องดำเนินไปอย่างสมเหตุสมผล การผูกปมและคลี่คลายเรื่องสมจริงไร้ที่ติ ส่วนมังกรหยกภาค 2 เสนอความขัดแย้งระหว่างตัวละครฝ่ายประเพณีนิยมนำโดยก๊วยเจ๋งและอึ้งย้ง กับฝ่ายธรรมชาตินิยมนำโดยเอี้ยก้วยกับเซียวเหลียงนึ่ง ผ่านความรักแบบหนุ่มสาว ระหว่างเอี้ยก้วยกับเซียวเหลียงนึ่ง ที่ยึดมั่นการแสดงความรู้สึก ความต้องการ ตามธรรมชาติของมนุษย์โดยอิสระเสรี โดยไม่ยอมตกอยู่ใต้กรอบของค่านิยมในสังคม หรือประเพณีที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังที่ก๊วยเจ๋งอึ้งย้งยึดมั่นอยู่ เท่ากับเป็นการต่อสู้ระหว่างแนวคิดธรรมชาตินิยมของเต๋าและแนวคิดจารีตนิยมของขงจื๊อ ซึ่งดำรงอยู่ในช่วงสมัยราชวงศ์ซ้อง พ.ศ. 1603 ถึง พ.ศ. 1822 ในส่วนของโครงเรื่องย่อยนั้น มีทั้งปมเงื่อนของชีวิตการต่อสู้ และชีวิตรักของตัวละครเอกคือ เอี้ยก้วยกับเซียวเหลียงนึ่ง และตัวละครที่สืบเนื่องด้วยจากภาคแรกเช่น นักพจน์สำนักชนจินกา จิวแป๊ะทง อิดเต็งไต้ซือ ที่ผูกปมมาตั้งแต่ภาคแรก แล้วมาคลี่คลายในภาคที่ 2 ทำให้เมื่อรวมภาค 1 และภาค 2 เข้าด้วยกัน ก็ให้ภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วน ส่วนดาบมังกรหยกอันเป็นภาค 3 นั้น แม้ตัวละครคนละชุดกับ 2 ภาคแรก แต่ก็มีการเท้าความถึงตัวละครและเหตุการณ์ในภาคก่อนๆ รวมทั้งยังคงเสนอความขัดแย้งระหว่างจีนกับมองโกเหมือนกัน จึงจัดเป็นเรื่องชุดเดียวกัน ดังที่มีผู้กล่าวว่า ดาบมังกรหยกก็เหมือนองค์ประกอบคือทำให้2ภาคแรกสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จางเจียวเฮียก นักวิจารณ์ชาวจีนกล่าวว่า หากเปรียบมังกรหยกภาค 1 และ 2 เป็นหยก2ชิ้น ซึ่งนำมาประกอบเข้าเป็นรูปลักษณะที่สมบูรณ์แล้ว มังกรหยกภาคแรกคือซีกแผ่นฟ้า หรือเรียกว่าจิตตนิยม ส่วนมังกรหยกภาค 2 คือซีกผืนดิน เรียกว่าสัจจนิยม ฟ้าดินผสานกันก็ครอบคลุมโลกแห่งบุคลิกภาพ และอารมณ์ของมนุษยชาติ โดยเฉพาะตัวละครในเรื่องมังกรหยกทั้งสองภาคนั้น ไม่เพียงแต่ละคนมีบุคลิกภาพแจ่มชัดเท่านั้น ยังเป็นระบบที่สมบูรณ์ เป็นตัวแทนโลกแห่งบุคลิกภาพและอารมณ์ ที่อาจารย์กิมย้งสร้างสรรค์ด้วยความรอบรู้อันไพศาล และจินตนาการอันบรรเจิดของเขาอีกด้วย และสุดท้ายดาบมังกรหยกหรือมังกรหยกภาค 3 นั่นเอง เสนอความขัดแย้งระหว่างความดีกับความชั่วเป็นแก่นเรื่องหลัก โดยย้ำว่าระหว่างดีและชั่ว หรือธรรมะและอธรรมนั้น หาเส้นแบ่งแยกได้ยาก และเนื้อแท้ของฝ่ายธรรมะและอธรรม มีทั้งความดีความชั่วปะปนอยู่ คนชั่วอาจกลายเป็นคนดี หรือคนดีอาจกลายเป็นคนชั่วได้ หากตกอยู่ในสถานการณ์ถูกบีบบังคับ หรือมัวเมาในลาภยศสรรเสริญ อิทธิพลอำนาจ ดังนั้นการตัดสินชั่วดีของแต่ละคนไม่ควรดูที่พฤติกรรม หรือเปลือกนอกผิวเผิน หากแต่ควรพินิจถึงเจตนาในการกระทำและมองผลที่เกิดแก่มหาชนเป็นหลัก มากกว่ามองพฤติกรรมส่วนตัวเพียงเล็กน้อย ในส่วนของโครงเรื่องย่อยก็เสนอปมเงื่อนการแข่งแย่งชิงอำนาจ การควบคุมความคิดบุตรหลาน หรือสิทธิ์ของตน การกอบกู้ชาติเป็นต้น เรื่องดำเนินไปอย่างราบรื่น และหักมุมเรื่องได้อย่างคาดไม่ถึง แต่ก็สอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ เช่น เรื่องเตียบอกกี้เสียรู้จูหยวนจาง ที่พอได้เป็นกษัตริย์แล้ว ก็กลับต่อต้านทำลายล้าง ขบวนการลัทธิเมงกาของเตียบอกกี้ นอกจากนี้การใช้ชื่อจริงชื่อรองและฉายาของตัวละครในมังกรหยกทั้ง 3 ภาคนั้น ยังแฝงไว้ด้วยความหมายที่เฉียบคม สื่อความหมายสอดคล้องกับบุคลิกของตัวละคร กระทั่งชื่อวิชากระบวนท่าต่างๆ อาจารย์กิมย้งก็ศึกษาค้นคว้าจากประวัติศาสตร์ วิทยายุทธของจีนมาอย่างลึกซึ้ง จึงนำมาเขียนได้อย่างสมจริง น่าเชื่อถือ มีชีวิตชีวา และสนุกสนานเร้าใจ ส่งเสริมจินตนาการและให้ภาพพจน์ที่ชัดเจน สรุปแล้ว มังกรหยกทั้ง 3 ภาคนั้น มีเค้าโครงเรื่องที่เกี่ยวข้องและสอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านของตัวละคร พลพรรคหรือสำนัก รวมไปถึงวรยุทธ์ที่ปรากฏภายในเนื้อเรื่อง ก็มีที่มาที่ไปจากจุดเดียวกัน ดังนั้น หากทุกท่านได้ดูหรือได้อ่านนิยายมังกรหยกทั้ง 3 ภาคแล้ว ก็จะรู้ได้เลยว่าเนื้อเรื่องนั้นเชื่อมต่อกันอยู่ แต่จะแตกต่างกันก็คือ ยุคและสมัยเท่านั้นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเชื่อมโยงกันของมังกรหยกทั้ง 3 ภาค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ